สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันที่เคยเป็นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจ๊ๆใน OKJdum นั่นเองนะจ๊ะเอาวันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ำคืนวันจันทร์ Monday Night OKJdum สนับสนุนโดย Line @bitclub168 ลุ้นมันมั่นใจได้ทุกเวลาที่ @bitclub168 ตี 2ตรงนะพวกแกนะที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปาของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเจ้าถิ่นจะเปิดบ้านพบการมาเยือนของผึ้งน้อยอย่างเบรนท์ฟอร์ดนั่นเองนะจ๊ะแมนยูไนเต็ดของลุงรังเนี่ยโอ้โหตุปัดตุเป๋เละเทะไปหมดนะฤดูกาลนี้เหลือแค่ 3 นัด นัดนี้คือนัดที่ 36 นะ ก่อนหน้านี้ 5 เกมเนี่ยชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ส่วนเบรนท์ฟอร์ดทีมเยือนชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ฟอร์มที่กลับหัวกลับหางเลยพวกแก นัดแรกยูไนเต็ดบุกชนะได้ก่อนที่บ้านเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเมื่อตอนกลางฤดูกาลเนี่ย3-1 นะวันนั้นเมสันกรีนวูดยังอยู่ในทีมอยู่เลยนะ แต่วันนี้อะไรอะไรก็เปลี่ยนไปเบรนท์ฟอร์ดดีขึ้นเรื่อยๆยูไนเต็ดตกต่ำลงเรื่อยๆนะจากฟอร์มการเล่นช่วงหลังนะอ่ะตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะจ๊ะแมนยูไนเต็ดก็คงเป็นชุดเดิมๆเจ็บกันเยอะเหมือนกันประตูยังคงเป็นเดวิดเดแฮเหมือนเดิมเนาะนะรับมีดิโก้ดาโลอเล็กเตลิสราฟาเอล วารานวิกตอร์ลินเดเลฟมิดฟิลด์จะใช้เนมายามาติชสกอตแม็กโทเมและบรูโน่แฟร์นันส์เนาะข้างบนเป็นคัวมาเนลมาตาแอนโทนีเอแลงกาแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองนะจ๊ะส่วนเบรนท์ฟอร์ดนะประตูเป็นดาบิดรายาเกมรับก็พวกคริสโตเฟอร์อาเจอร์ปอนตุสยันสันตรงกลางวิตาลีจานเนลนะคริสเตียนนอร์กาและคริสเตียนเอริกเซนข้างบนนี่โอ้โหบึ้มบั้มเซมเบ้เลยไบรอันเอมเบโมแล้วก็ไอวานโตนี่นั่นเองนะจ๊ะคู่นี้ยูไนเต็ดบังคับชนะ 2 ประตูพวกแกถึงจะโอเคนะ 2 ประตูห่างนะพวกแกถึงจะโอเคนะ ถึงประตูเนี่ยไม่โอเคแบบ ไม่โอเค 50% เจ็บแขนหนึ่งข้างอัมพฤกษ์ครึ่งซีกปวดหัวไมเกรนข้างเดียวอะไรแบบนี้ ซึ่งจะนำดูแล้ว เอาตรงๆนะเชียร์ยูไนเต็ดก็จริงนะแต่ยูไนเต็ดมันจะไปยิงใครเขาได้ว่าชั่วโมงนี้ 2 ลูก 3 ลูกมันยากมากนะฟอร์มการเล่นมันไม่คงเส้นคงวาเนาะต่างจากเบรนท์ฟอร์ดที่ช่วงหลังดีขึ้นมาเรื่อยๆวันนี้ถ้าจะมีผู้ชนะจะได้มองว่ายูไนเต็ดยังดูดีกว่าแบบเบียดลูกเดียวอะไรอย่างนี้เป็นไปได้แต่จะยิงทะลุขาดยากมากเผลอๆเบรนท์ฟอร์ดแม่งมีเซอร์ไพรส์บุกมาเสมอหรือบุกมาชนะได้ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นวันนี้ทีมเยือนนะเบรนท์ฟอร์ดโอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะจ๊ะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยกดไลค์ตั้ง See First นะแล้วก็ฝากไว้ด้วยวิเคราะห์บอลล้วนๆเลยใน YouTube ที่ OKJdum Channel นั่นเองนะจ๊ะฝากกด subscribe สั่นกระดิ่งด้วย TikTok ถ่ายอยู่ follow ได้เลยเจ๊ดำ Official นะที่หอยหลอดนะเอาวันนี้มีความสุขสนุกกับฟุตบอลค่ำคืนวันจันทร์กันแล้วกันนะจ๊ะพรุ่งนี้เจอกันใหม่กับ OKJdum สวัสดีจ้า